เอาแล้วครับผมนะวันนี้ก็เข้าสู่เกมของ Minecraft นะครับผมนะนี่อาจจะเห็นหน้าซุ่มๆหน่อยก็เพราะว่าใส่ชุดเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมนะก็วันนี้นะฮะเราจะมาตีบอสตัวสุดท้าย ไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายปะนะแต่ว่าผมอยากออกจากที่นี่แล้วเพราะเบื่อครับแหมไม่เห็นมีตัวอะไรน่าสนใจเลย แล้วก็บังเอิญเนี่ย เจอตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ้ยอึดนะอึดนะอึดนะเราอะเราอึดนะเฮ้ยอึดว่ะเฮ้ยเฮ้ยอึดว่ะอึดว่ะ อึดว่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวนี้มันมีดอกอะไรบ้างนะฮะเห็นว่า อู้แรง มีกูมีคาถาโกงกูมีคาถาโกง คาถาโกงเฮ้ยอึดอึดแบบเฮี้ยเลยตีแรงด้วยเฮี้ย ตีแรงมาก ฮัลโหล ตีแทบไม่เข้าเลยว่ะ มันคือตัวอะไรวะใครรู้บอกหน่อยนะ พอดีชื่อไม่ได้อ่าน นะฮะ ธนู affinity affinity มาดิสัตว์มา เฮ้ยแรงว่ะเฮ้ยแรงนะแรงนะสัตว์แรงนะแรงนะแรงแรง แรงนะ โอเคผมคิดว่าตัวเนี้ยเราพอกันดีกว่าเราไปตีบอสดีกว่านะ คุณผู้ชมครับเห็นหลอดเลือดไหมครับผมนะตอนนี้ผมยังหายังไม่เจออะไรอยู่ไหนวะ ตัวนี้ปะอู้เลยลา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  หามาแล้วอ่ะ หามาแล้วอ่ะเฮ้ย มันปล่อยทางสีถึงนี่เลยเหรอโอเคเรามีโล่นะฮะอย่าลืมนะฮะเรามีโล่ตัวนี้ปะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะไฮดา ไฮดา ทำไม โอ้โห โอ้โหรู้สึกสู้เองนะแม่งรู้สึกตัวใหญ่มากเลย นะฮะ ถ่ายรูปไป เชะใกล้ใกล้ขอใกล้ๆหน่อยขอใกล้ๆ เชะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว มันมันมีแบบปกของเอฟเฟกต์วะ แบบตัวแรเหรอรี limited เหรอ เฮ้ย ไม่เข้าเลย ไม่เข้าจริงๆนะเนี่ยผมมีธนูผมมีนี่อยู่ ปล่อยเฮ้ยเฮ้ย Night Vision เฮ้ยไม่ใช่อ่าทำให้ตาบอด ไม่รู้ว่าอะไร มามา มา มาโอ้โหตีแทบไม่เข้าเลย อือหือ มีอยู่สี่หัวว่ะ อ่ายิงหัวไม่เข้า อ่าท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คือกลัวอยู่อย่างเดียวคือกลัว ชุดพังเว้ย ไม่ได้กลัวอะไรเลยชุดพังซ่อมแพงไงฮัลโหล ผมมีคาถา ทำอะไรได้บ้างไม่ได้เลย โอ้โอ้โอ้ มันแบบ legendary เออมันแบบ ฟุ้งๆอย่างนี้เหรอวะเฮ้ยไม่ใช่มั้งมีสี่หัวห้าหัวแล้ววะ legendary ถ่ายรูปหลายๆช็อตไว้ก่อน เดี๋ยวดอ ดีแล้วที่ไม่ที่ไม่ตีแล้วมัน ติดนี่เนี่ย ที่ตรงนี้เกลียดมากเลยตัวนี้ตัวนี้ เกลียดเกลียดแบบบรรลัยเลย ทำให้ติดไอ้เนี่ยสถานะนะฮะ โอ้ยา ยายา ยายาเฮลด้าเฮลด้าเฮ้ยไฮด้าแม่ ขออนุญาตเบาเสียงเบาแล้วเนาะเบาแล้วเนาะ อืมมาอ๋อ มา ตีตัวก็ได้มาตีตัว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  มันตีเราแทบไม่เข้าเลยแต่เสียดายชุดเกราะมากเลย นะฮะพอดีชุดเกราะเซ็ตเก่าแม่โดนฝนกดไปแล้วนะฮะแม่ เออ ชุดชุดชุด แม่ชุดนี้กว่าจะกว่าจะทำได้ยากนะเว้ย ยากนะยากนะมันอาจจะดูมืดๆหน่อยแล้วกันนะฮะแม่ขอโทษด้วย กินยาฮิวหน่อยอ่ะ อืมเหลือครึ่งนึงอ่ะว่าไงไฮด้า ว่าไง ทำไมมันเป็นสีแดงวะเลือดเหรอ เฮ้อ เฮ้อ ติดสารพิษ เฮ้ยไฟไฟไฟอย่านะอย่ากินก่อนกิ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 นไม่ถึงด้วยเหรอเฮ้ยทุกทีมันต้องมีหัวงอกมาไม่ใช่เหรอวะ มามาตัวนี้เป็นตัวหน้าจะยากที่สุดนะมั้งเนี่ย สับของในทวายไลท์นะ อืม มามามาต่อต่อยกสองยกสอง อ่า โอ้ยฮิว ฮิวบูสก็คือเราใช่ไหม นะ มันคือมันคือเป็นโซนของมันนะตรงเนี้ย โซนมืดของมันอ่ะ เนี่ยเป็นหญ้าแบบเนี้ยนะ มามามา กินแอปเปิลทองหน่อยอ่ะเหลือๆครับแม่ แอปเปิลทองเหลือ เฮ้ยเลือดเลือดเลือดเต็มคืออะไรอ่ะ เลือดเต็มคืออะไร งอกงอกหัวมาแล้วใช่ไหม มามาหายได้มา หายได้มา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  หัวหัวตายหนึ่งแล้วมันก็จะงอกออกมาเรื่อยๆใช่ไหม มามาอีกมาอีกมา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 ต้องฟันหัวมันใช่ไหม มามามาฟันหัวฟันหัวฟันหัว คลิกโหปวดปวดนิ้วมากตอนนี้คือปวดปวดนิ้วแบบ สุดๆอะตอนเนี้ยแม่มามา มาอีกกระโดดกระโดดกระโดดโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เจ็บผมไม่ใช่เจ็บปวดปวดปวดใช้นิ้วกลางนิ้วกลางกด อ่า ตายยังตายยังตายยังมีสัตว์ตายยัง ผักมีมีมีหน้าผักกูอีก มา ตายแล้วใช่ไหมแน่นะแน่นะตายแล้วแน่นะ โอเค โอเคตัวนี้เกลียดเกลียดตัวนี้อ๋อมาโดนอาหาร แม่ โอ้เลือดเลือดลดใช่ไหม เออโอเคโหเนี่ยกูจะเก็บให้ดีเลยเพราะมันมันไม่เท่สุดละ นะ เออ โอเค นี่ของ มีเนื้อไฮด้าด้วยวะ กินได้ปะวะ โอ้ ถ้าเกิดเอาไปปิ้งนะปิ้งได้ไหมไม่ได้เหรอเออเนื้อไฮด้ามีประโยชน์ได้แต่เรา แน่เอ่อ อันนี้มันทำอะไรได้เอ่ยนี่นะฮะแหม่ไม่รู้อะไรเราเก็บไว้ก่อนแล้วเผื่อใช้เพราะเพราะว่าที่ที่เราจะไปอันต่อไปนะฮะเราจะไป ที่โลก อ่าโลกแห่งนี้ไม่รู้นะว่าโลกอะไรแต่ว่าผมจะเรียกว่าโลกซอมบี้ด้วยกันนะเออเพราะน่ามองจากหน้าปกแล้วนะ เอ่อมันต้อง craft ไอ้สมุดไอ้เจ้านี่ก่อนนะฮะแหมซึ่ง เดี๋ยวเรากลับไป craft กันดีกว่านะฮะแหม
Two hours later.
เอาแล้วครับผมนะตอนนี้ก็เอาของมาเก็บแล้วนะก็ของก็มีอยู่ประมาณเท่านี้แหละ คิดว่านะ โอเคขอนอนกันโอเคนะก็ แค่นี้แหละของก็หายไปพอสมควรเลยเพราะว่าชุดก่อแตกนะฮะ โอเคอันนี้กะว่าจะลองกินดู เห็นแล้วน่ากินนะมันแม่งดูมันวาวฉ่ำนะฮะโอเค mod ต่อไปนะฮะที่ผมคิดว่าน่าจะไปทำนั่นก็คือ โอ้มีอยู่กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า tier มีถึงห้า tier โอเคเดี๋ยวเราจะทำอันนี้ก่อนเลยด้วยกัน นะ เหล็กสองอันเรามีเหล็กป่าวะ เอ่อเนี่ยเหล็กแล้วก็เหล็กสองอันใช่ไหมปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็สมุด พวกแล้วก็ไอ้พวกควาย แค่นี้แล้วยังไงต่อวะอ่า อะไรวะไม่เข้าใจวะ อ่านี่ต้องการสมุดห้าพันทับห้าพันอะไรวะเนี่ย คือเหมือนกันอันนี้ศูนย์อันนี้คือห้า อะไรวะแล้วนี้กับ ต้องเรียนภาษาของมันก่อนเนาะ เอ่ออะไรวะเนี่ยภาษาอะไรของมันวะ ไม่เข้าใจวะ เออ แม่ เอ่อ ต้องใส่อะไรสักอย่างเข้าไปนะฮะแม่เดี๋ยว part หน้าเราน่าจะได้ไปทำเป็นตัวแท่น หรือ เมื่อยเมื่อยเมื่อย หรือได้ทำอะไรสักอย่างแน่ๆนะฮะอันนี้ก็ชุดโง่ๆเนาะแต่ชุดนี้นะ น่าจะใช้ได้อยู่ชุดชุดซามูไร แล้วก็ชุดพวกนี้โอ้เทียโอ้บวกเก้าเนี่ย ว้าวน่าน่าจะได้สูงสุดแล้วมั้งเฮ้ยอันนี้เฮ้ย มันเราจะเคยเห็นแล้วเราก็ทิ้งไปนะ เออ โอเคนะฮะแม่ part นี้ก็เนี่ยอ่า สนุกกันพอสมควรเลยเนาะคิดว่าเออ นะครับผมนะเดี๋ยว part หน้าเราจะไป อ่า บุกอีกดินแดนหนึ่งแล้วกันเนาะเป็น เนี่ยดินแดนภาษายิกยือนะฮะแม่โอเคเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับนะเจอกันคลิปหน้าต้องดูพูดซ้ำสมัยวะเออ